เฮ้ย แพคเกจจิ้งไปไกลขนาดนี้แล้วเหรอ ทุกคนเรามาอยู่ที่งาน Pack Print International สองพันยี่สิบสาม ที่ไบเทคบางนา งานที่รวบรวมเกี่ยวกับการพิมพ์นวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ ด้านการพิมพ์เอาไว้ที่นี่รวมถึงแพคเกจจิ้งเยอะมาก เราเป็นโรงพิมพ์ก็ต้องหาไอเดียนวัตกรรมใหม่ๆ มาให้ลูกค้าของเราอยู่แล้ว แล้วทุกคนดูอันนี้ดิ น้ำจิ้มไก่แพคเกจจิ้งคือน่ารักมาก แล้วทุกคนดูอันนี้คือชอบมากเลยทุกคนคือเปิดออกมาเป็นกล่องแบบนี้เลย หรือจะเป็นกล่องหิ้วแบบนี้ก็น่ารักเหมือนกันมาดูเป็นไอเดียได้นะสำหรับใครที่ทำธุรกิจ หรือใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงพิมพ์ก็มาศึกษาดูงานกันได้ บอกเลยว่าเครื่องจักรก็ไปไกลเหมือนกัน และภายในงานเดียวกันก็ยังมีนวัตกรรมเกี่ยวกับกล่องลูกฟูกการพิมพ์บนกล่องอีกเยอะมากๆเลยทุกคนต้องมาดูให้ได้นะ งานจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ถึง หกโมงเย็นเลย ส่วนใครที่ไม่มีเวลาไปแต่อยากได้สาระความรู้ดีๆด้านการพิมพ์กดมาดูที่โปรไฟล์ของเราได้เลย เรามีความรู้แจกให้ฟรีเพียบ